สำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรี สาขาศรีราชา เป็นหน่วยงานสังกัดกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย มีภารกิจให้บริการประชาชน ในการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม และรังวัดที่ดิน ครอบคลุมเขตพื้นที่อำเภอศรีราชา และอำเภอเกาะสีชัง มีผู้ใช้บริการประมาณ 150-400 คนต่อวัน ดังนั้นเพื่อให้การบริการมีความสะดวกรวดเร็ว และเข้าถึงง่าย หน่วยงานจึงให้ความสำคัญกับงานบริการ โดยร่วมรับฟังเสียงจากประชาชนในทุกด้าน มารังสรรค์เป็นนวัตกรรม เพื่อรองรับชีวิตวิถีใหม่ New Normal ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ด้วยการนำระบบอัจฉริยะในการติดตามสถานะงาน ได้ทุกที่ทุกเวลา STS ศรีราชา Land Tracking System มาใช้ในงานบริการ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่มีเฉพาะสำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรี สาขาศรีราชา เพียงแห่งเดียวเท่านั้น ภายใต้คอนเซ็ปต์กดปุ๊บรู้ปั๊บ เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถติดตามสถานะงานบริการได้ทันที หลังจากขอรับบริการที่สำนักงานที่ดิน ผ่านทางโทรศัพท์มือถือแบบออนไลน์ โดยไม่ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ สามารถติดตามสถานะงานได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้งประเภทงานบริการที่แล้วเสร็จในวันเดียว และงานบริการที่ไม่แล้วเสร็จในวันเดียว โดยระบบจะแสดงขั้นตอนและระยะเวลาในการทำงาน ในแต่ละกระบวนงานที่ชัดเจน พร้อมกำหนดเวลาแล้วเสร็จได้ล่วงหน้า โดยอ้างอิงกรอบระยะเวลาในการปฏิบัติงาน ตามพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ ซึ่งช่วยลดปัญหาด้านความยุ่งยากในการตรวจสอบสถานะงาน ลดปัญหาการติดต่อสื่อสารที่คลาดเคลื่อน ประหยัดระยะเวลาในการทำงาน สะดวก รวดเร็ว และเข้าใจง่าย อีกทั้งยังช่วยให้มีการติดตามงาน ในแต่ละขั้นตอนอย่างเป็นระบบ ผู้รับบริการสามารถทราบกระบวนการทำงานทั้งหมด และสามารถตรวจสอบสถานะงานในแต่ละขั้นตอนได้อย่างฉับไว แบบเรียลไทม์เสมือนกรมที่ดินให้บริการถึงบ้านท่าน Delivery Service ผู้บริหารสามารถติดตาม และตรวจสอบงานที่อยู่ในระบบ พร้อมทราบทุกรายละเอียดของข้อมูล เพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจ และกำหนดนโยบายการบริการให้บรรลุเป้าหมาย ระบบ STS เป็นนวัตกรรมที่ได้รับความสนใจจากกรมที่ดินเป็นอย่างมาก โดยนายนิสิตจันทร์สมวงศ์อธิบดีกรมที่ดินได้เข้าตรวจราชการที่สำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรี สาขาศรีราชา และนำไปใช้เป็นต้นแบบในการบริการของสำนักงานที่ดินแห่งอื่น มีการประชาสัมพันธ์ในสื่อโซเชียล เช่น Thailand Pass ฐานเศรษฐกิจ มติชนสุดสัปดาห์ อีกทั้งยังได้รับรางวัลที่ 2 ประเภทนวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์จากกรมที่ดิน เมื่อปีพ.ศ.
2563 จากการนำนวัตกรรม STS มาใช้ในหน่วยงาน ช่วยให้งานบริการมีความคล่องตัว มีประสิทธิภาพ และลดระยะเวลาในการให้บริการประชาชนได้มากกว่า50%ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้รับบริการและหน่วยงานทำให้ผู้รับบริการมีความประทับใจ และเกิดความพึงพอใจในภาพรวมระดับดีมาก อย่างต่อเนื่อง
ผมประทับใจมากก็คือมีระบบบัตรคิวหรือ STS ครับ เป็นระบบของ QR code เนี่ยเราใช้มือถือในการสแกนนะครับ พอเราสแกนปุ๊บ เราจะรู้สถานะคร่าวๆว่าตอนนี้ธุรกรรมของเราเนี่ยถึงไหนแล้ว ก็มีระบบ STS เนี่ยที่ผมชอบมาก ซึ่งที่อื่นเนี่ยผมว่ายังไม่มีนะ
เกิดความโปร่งใสในระบบคิวบริการอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้เป็นหน่วยงานภาครัฐที่มีขีดสมรรถนะสูง ทันสมัย และเป็นรัฐบาลดิจิทัล อันจะนำไปสู่เป้าหมายของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมการบริหารราชการให้มีระบบ ตลอดจนพัฒนาระบบราชการ ให้มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนในระดับสากล ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals ขององค์กรสหประชาชาติ กดปุ๊บ รู้ปั๊บฉับไว ใช้บริการ STS